สวัสดีค่ะ พี่กุ้งกดสิวนะคะ เราได้เคสน้องมาใหม่นะ อันนี้เป็นสิวอุดตันหัวปิดหรือว่าสิวหัวขาว เราจะทำการกดให้กับทุกคนได้ดูนะคะ สิวอุดตันแบบนี้นะคะ พี่กุ้งกดสิวแนะนำว่าให้รีบกดออก ถ้าหากเรากดออกช้าจะเป็นอย่างไร ก็เกิดการอักเสบนะคะ พอเกิดการอักเสบ ก็จะกลายเป็นหลุมสิวได้ วันนี้วันหวยออก มีคนลุ้นหวยข้างๆเราด้วยแหละ ขอบอก ค่ะ พี่กุ้งกดสิวขอให้ทุกคนโชคดีนะลูกนะ ขอให้ถูกหวยทุกคน พี่กุ้งก็ลุ้นเหมือนกัน น้องเก่งมากเลยค่ะลูก นี่แกะเอง เจ็บนิดนึงนะ ลูกค้าถามพี่กุ้งว่าอันนี้เก่งมาก อยากได้คลิปยาวๆ พี่กุ้งก็อยาก ให้ได้ดูเหมือนกันนะคะ แต่ดูตามโอกาสแล้วกันเนาะ นิดนึงนะลูกนะเอียงนะคะ เอียงได้เลยนะคะ อันนี้สิวใหม่นะคะ ทำไมพี่กุ้งถึงบอกว่าสิวใหม่ เพราะว่า หัวสิวมันจะเป็นฟ่อน เป็นขาวๆ เวลาพี่กุ้งวางไม้ลงไป มันจะแตกออกเป็นน้ำดังแป๊ะ แป๊ะ นะคะ เขาเรียกว่าสิวใหม่ สิวแบบนี้เกิดจากอะไร เกิดจากการดูแล การใช้ครีมนะคะ การทำความสะอาดผิว ไหวไหมลูก ได้นะ เก่งมากเลยค่ะลูก การทำความสะอาดผิว ก็สำคัญนะคะ แต่ถ้าเมื่อเกิดขึ้นแล้วนะคะ ทำอย่างไรหาย กดออกค่ะนะคะ พี่กุ้งกดสิวแนะนำเลย กดออก ถ้าใครกดออกได้ไว ก็หายได้เร็ว แต่ถ้าไม่กดล่ะคะ จะเป็นยังไง เป็นแบบตรงนี้เลยค่ะ อักเสบ แล้วก็ เป็นรอย แล้วก็เป็นหลุม เดี๋ยวพี่กุ้งให้เบรกก่อนนะ หลังจากการกดสิวนะคะ เราทำความสะอาดผิวเช็ดด้วยน้ำตบผักเอนไซม์พืชนะคะ น้ำตบปลุกผิวเช็ดทำความสะอาดผิวหลังกดค่ะ แล้วก็จะผิวแบบนี้พี่กุ้งแนะนำเลยนะคะ ลงละลายหัวสิวนะ ทำให้หัวสิวลงกดง่าย แล้วก็ให้พอกทับด้วยมาร์คสาหร่ายลดสิวของพี่กุ้งกดสิวนะคะ พอก ลดแดงลดอักเสบลดระบมผิวหลังจากการกด แล้วก็ให้ทาหลังจากกดนะคะ ให้ทาตัวยางรบนะ ตัวนี้ดูแลผิวรอยช้ำรอยจ้ำม่วงไม่ทิ้งรอยดำและสุดท้ายเลยนะคะ ให้แต้มน้ำโสมแต้มสิวแต้มสิวที่กดลดการอักเสบของผิวแต้มสิวอักเสบยุบและแห้งลงได้ไวเจอกันในตรงนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ